เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผม I Spay นายคนเดิมนะจ๊ะ มาวันนี้เปิดหน้าโคนามิมาไม่มีอะไรนอกจากเปิดแพ็คนะทุกคน เฮ้ย ไอโคเนี่ยมันก็ขยันนะครับทุกคน ขยันเอาแพ็คมาล่อซื้อนะ คือแพ็คถ้าทุกคนจำได้เนี่ย แพ็คที่ผมจะเปิดนะ ไปดูก่อนนะทุกคน แพ็คผม แพ็คที่ผมจะเปิดเป็นแพ็คการเดียนนะทุกคน แพ็ค แต่รอบนี้มันมีซีดอฟเข้ามานะ เป็นแพ็คมาลดินี่ แล้วก็ตูราม แต่ว่าแพ็คเดิมเนี่ย จากเก่าเนี่ยมันมี มัน มันเป็น อ่า เอ้ย มันเป็นอลองโซ่ใช่ไหม แต่แพ็คเนี้ยเป็นเซดอฟ ซึ่งน่าเอาหมดทั้งสามตัวเลย ว่าแล้วก็ไม่รอช้าไปเลย เปิดแรก เก้าร้อย อื้อหือ เป็นไง แสง แสงสีอันหลอกลวง ทุกคน มันหลอกผม แหมทองเติมเยอะซะด้วย แล้วกดอย่างไวไม่รออะไรทั้งนั้น ไป เปิดที่สองแล้วนะ ยังไม่มีเลยสักตัวนะทุกคน โอ้โห standard ทั้งนั้น แหมแล้ว เอาไงดี ต้องกดสูตรหน่อยไหม เข้าไปดู <laughs> เอาอันนี้กดสูตร กดสูตร กดสูตรนิดนึงนะ อ่ะ กด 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 อืม ตอนนี้เปิดไปแล้วนะ สองคลิก คลิกที่สามมา โอ้โห ขอเหอะ โค คือเล่นกูหนักหลายแพ็คแล้วนะ สองสามแพ็คเนี่ยกูโดน โดนหนักมาก มา สูตร แคนเซิลไปแล้ว มา มาสักทีเธอ ขอเธอพี่โค โอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย standard ล้วนๆ ได้ไฮไลท์มาหนึ่งตัว เอาไงดีทองเหลือ เก้าพันเอง คือถ้าจะเหมาเนี่ย ต้องเติมเพิ่มอีกประมาณ เก้าร้อยทองอะ ขาด แต่ถ้ามันออกก่อนก็ดีอะ มันไม่น่าเหมาหรอกแพ็คเนี่ย คิดว่านะ มา เปิดต่อไป โอ้โห โคเอ้ย คือกะจะไม่ให้กูเหลือแพ็ควันพฤหัสเลยไง เอามีแสงทุกคนได้ลุ้นอยู่นะ โอ้โห ไม่เปลี่ยนสี แย่แล้วแบบนี้ เบอร์สี่ ใครเนี่ย เอาไปก่อนละกันกองหลัง ตูรามอย่าเพิ่ง <laughs> อยู่ยูเว่เหมือนกันนะทุกคน มัน มัน มันเล่น มันล่อมาเหมือนจะลุ้นนะทุกคน โอ้โห แล้วมาสองตัวไฮไลท์ ทองเหลือ แปดพัน แล้วอะทุกคน เอาดิ คุณไม่ท้อผมก็ไม่ถอย มีทองจะกลัวอะไรอะครับ คือ จะว่าไงล่ะ โดนหลายแพ็คแล้วนะ แล้วแพ็คเนี้ยน่าเอา ทุกคน ดูดิ มัลดินี่ ตูราม เซดอฟ แหม่ มันน่าเหมาเนาะทุกคน ถ้างั้นไม่เติมเยอะขนาดนี้ แล้วดูกดมา ห้าสิบ ตัว ไม่ออกสักตัวนี่เข้าขั้นเกลือแล้วนะทุกคน ห้าสิบ ตัวเนี่ย ถ้าเหรียญออกจริงสักหนึ่งตัวเนี่ย เออ ผม แบบ เออ ให้มันกระชุ่มกระชวยใจหน่อย พอได้แบบ น่าไปต่อหน่อยเนาะ ทุกคนเนาะ อันนี้ ห้าสิบ ตัวยังไม่มาเลยนะ เอ้ย เอาหน่อยเว้ย จะมาให้กูหรือเปล่าเนี่ย มาไปกันต่อนะทุกคน เปิดเลย อย่าลีลา มาสักที โอ้โห อะไรวะ ไอ้โคมันจะเล่นกูหนักเกินไปแล้วนะ นี่หกสิบตัวแล้วนะ เอามีแสง มาว่าเอามาดูดิ แม่งเอ้ย อะไรวะ คือ คือทองกูเยอะเนี่ย มึงจะเอาให้หมดเลยใช่ไหม ไม่ให้กูเหลือแพ็คอื่นเลยใช่ไหม ไอ้โคเหี้ย กูด่าเลยเนี่ย เจ็ดพันทองแล้วอ่ะ ขอสักตัวเหรอวะ เปิดหน้านะ โค มา เนี่ย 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 ตุลามเนี่ย ขอตุลามสักตัวก็ได้อะ มา เปิดนี้แหละ มาไหม โอ้ อะไรวะ นี่มึง มึงจะเอาให้หมดเลยไงโคเหี้ย กูชักจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ โอ้ ถ้าเป็นอย่างนี้เราคงต้องอำลากันนะโคนะ โอ้โห แล้วได้ใครเนี่ย ดี เอ็ม เอฟ อืม โอ้ แล้วแจ้งเตือนอะไรเนี่ย มา ขอเถอะ โคเอ้ย แปดสิบตัวแล้วเนี่ย มา ต้องกดสูตรกันนิดนึง ทองเหลือหกพัน โห แม่ง ลึกอยู่นะเนี่ย เปิดนี้ต้องมาแล้วปะ เออ สักทีดิอีกโคยเหี้ย โคย เกมพวกโคย เอาดิ แสงสีมาลีลาอะไรนักหนา โอ้โถเอ้ย ใครครับ เมาดินี่ ตัวแรก ได้ก็เหมือนไม่ดีใจนะทุกคน ทองมัน มัน มัน มันมาลึกแล้ว มันต้อง มันคงต้องเหมาแล้วปะ แบบเนี้ย เอ้ย อย่างน้อยก็เอาวะ ได้มาดินี่ ถ้าไม่ ไม่เป็นเซดอฟก่อนก็โอเคแล้ว อย่างน้อยได้ตัวที่เราต้องการ เผื่อมันออก ออกไวกว่าที่คิดเนาะ รอบหน้าหลังคาดำ อย่างเงี้ย เออ มันก็โอเคอยู่นะ ถ้ารอบหน้าหลังคาดำเนี่ย ให้อภัยได้อยู่นะ ก็ หกสิบตัว ออกสามตัว เออ ก็ให้อภัยได้ ขอ ขอ ขอสาม ขอสามตัวได้เลยปะล่ะ หลังคาดำ มาเลย มาไหม ไป ลุย โอ้โห ดำจริงนะทุกคน ดำแบบเมี่ยมเลย ดำแบบมืดมนอะ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> คือทองกูหมดแน่ๆแบบนี้อะ แล้วโอ้โห มันแพ็คอิตาเลียน ลีกอิตาเลียนนะ แต่ไม่ลง อีพิก คือจะเอาไงกู โอ้โห แล้ว standard หมดเลย เย่นะ แบบเนี้ย เราคงต้องจากกันจริงๆแล้วแหละ แพ็คนี้น่าจะเป็นแพ็คสุดท้ายที่ผมจะเติมนะทุกคน ถ้าแบบเนี้ย คือมันเกินไปปะ มา สักทีเหอะ โคและโค เสง เอา เอ้ย เฮ้ย ได้แล้ว มาดิ เขาใคร ตุลาม ตุลามเปล่า เออ อย่างน้อยตุลาม คราวนี้แหละ คิดหนัก ตัวต่อไปเราจะเอาดีไหม <laughs> ทุกคนคิดว่าไง เอาดีปะ คือ มาลึกอะ คงต้องเอาแล้วปะ เหมาแล้วปะ แต่ว่าเราได้เป้าหมายของเราแล้วนะ สองตัวก็คือ ห้าสิบตัวนี้ไม่ลึก เออ แต่ว่า มันก็น่าเอานะ แต่ถ้าเราจะไม่เอาก็ได้นะ ถ้าเราจะหยุดอยู่แค่นี้เราก็ได้นะ ทองเหลือ สามพันแปดร้อย ไม่พอแน่ๆ ถ้าจะออกตัวสุดท้ายเนาะ อืม สูตรอะไรอีก มา เก้าร้อย ออกไหม มาไหม กดไหม อ่ะ เอาไง กดดีไหมทุกคน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ติ๊กตอก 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 คือ ลีลาจัดอะ <laughs> เออ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ขอ ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่ง ซับสไครบ์ ทุกคนที่เข้ามาดูกดให้ผมหน่อยได้ปะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เอาไปก่อนหยอด หนึ่งร้อยทองเผื่อได้เนาะ เออ ถ้าได้มาทำไงอะ เออ โอ้ ได้อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ตัวนี้เก่ง เก่งอยู่แล้ว ตัวนี้ <laughs> เอาดิ เอาไงทุกคน สี่สิบเก้า ตัว เอา ถ้าเปิดหน้าไม่มาเนี่ย ลึกแล้วนะ ต้องลงลึกมากเลย มัน คือผม ผม ผมคิดว่าก็ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกที่โดน ผม เอ่อ ไปดูยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะ ก็ลึกเหมือนกันนะทุกคน อืม แต่เขา เขา ก็ค่อนข้างลึกแหละ แต่เขาอาจจะออกไวกว่าผมนิดนึงอะ ประมาณสัก หกสิบ ตัว เจ็ดสิบ ตัวเงี้ย เขาได้แล้ว สอง ตัว เออ อย่างน้อยมาไวให้ผมดีใจสักนิดนึงก็ยังดีเนาะ เอา ตัดสินใจแล้วทุกคน เอา ดีกว่า เปิดนี้มาไหม โอ้ ยังไงก็ได้แล้วแหละ <laughs> แต่ว่าค่อนข้างลึกอะทุกคน เฮ้ย อ่ะ จัดไป เซดอฟ เราได้มาเราก็ต้องเล่นให้มันคุ้มเนาะทุกคน ไม่ว่าจะตัวไหน เราลงทุนไปกับมันเราก็เล่นให้มันคุ้ม แต่ว่าคือมัลดินี่กับตูรามเนี่ย คือมันเป็นแบ็คแบบว่าเมตาเลยก็ว่าได้นะทุกคน ถ้าให้เลือกเนี่ย เออ ผมก็เลือกนะ ซึ่งน่าจะใช้ได้อีกยาว อ่ะ